สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ ก็มาพบกับแอดมินในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนะคะ วันนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังทางช่องก็ขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดสอนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสามตัวหางเดียวนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม นั่นก็คือ สองหนึ่งหก นะคะ คุณผู้ชม ก็ไปหาซื้อ lottery กันได้นะคะ แนวทางของแอดสอนะคะ ไปดูต่อกันเลยค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางของแอดดวงดาวนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสองตัวบนล่างนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข ศูนย์สี่ สองศูนย์ สามสอง สามสี่ สี่สอง ห้าสาม เจ็ดสี่ และก็เก้าห้านะคะ คุณผู้ชม ชอบก็จดเอาไว้ดูกันนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านดูช่องถัดไปนะคะ แนวทางของแอดดวงดาวนะคะ คุณผู้ชม ไปดูชุดต่อไปกันค่ะ ซึ่งก็เป็นแนวทางของนายสมาร์ทนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสองตัวล่างรัฐบาลไทยนะคะ ซึ่งก็ให้วิ่งรูดที่หลักหกนะคะ คุณผู้ชม ส่วนแนวทางสองตัวก็ได้แก่ หนึ่งหก ห้าหก สามหก และก็เจ็ดหกนะคะ ให้วิ่งรูดที่หลักหกนะคะ ลงท้ายด้วยหกทุกตัวเลยนะคะ คุณผู้ชม ชอบก็แคปเอาไว้ดูกันนะคะ หรือไม่ก็ไปหาซื้อ lottery กันได้นะคะสำหรับแนวทางของนายสมาร์ทนะคะ ไปดูต่อกันที่แนวทางโฉมงามตากันต่อเลยนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางรัฐบาลไทยสองตัวบนล่าง ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข สี่สาม สี่แปด ห้าสาม ห้าแปด หกสาม หกแปด เก้าสาม และก็เก้าแปดนะคะ แนวทางของโฉมงามตานะคะคุณผู้ชมชอบก็จดไปดูใครมีสมุดปากกาก็จดกันเลยนะคะหรือไม่ก็แคปไว้นะคะถ้าใครแคปไม่เป็นก็จดเอาไว้เลยนะคะคุณผู้ชมแนวทางโฉมงามตานะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะคุณผู้ชม ไปดูต่อกันเลยค่ะไปต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะคะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดไก่นะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสองตัวบนล่างงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เราก็มาดูชุดสองตัวกันก่อนนะคะ ซึ่งก็มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด สี่หนึ่ง สี่สอง และก็สี่สามนะคะ ต่อด้วยชุดสามตัวนะคะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข หนึ่งสองสาม สี่หนึ่งเจ็ด และก็สี่สองเจ็ดนะคะสำหรับแนวทางแอดไก่นะคะคุณผู้ชมสนใจก็แคปเอาไว้ดูกันเลยนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด แล้วก็ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ท้ายนี้การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณากันให้ดีๆนะคะ แอดก็ขอให้ทุกคนโชคดีและก็ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ